พาไปดูเบื้องหลังการผลิตน้ำพี่อั้มจะเป็นยังไง ไปดูแวบมากันที่โรงงานกันเลยจ้า
หลาย
คนเรียกน้ำพี่อั้มแต่ชื่อจริงของมันคืออาทิสอมฤตเป็นสมุนไพรที่ได้ขึ้นชื่อว่าได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับประเทศญี่ปุ่นผลิตกันยังไงถึงได้ยอมรับในมาตรฐานระดับสากลเริ่มต้นคือวัตถุดิบหลักอย่างพลูคาวที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองจ้ะการสนับสนุนเกษตรกรให้ปลูกพลูคาวภาษาเหนือเขาเรียกผักก้านตองหรือผักคาวตองเกษตรกรที่นี่นั้นมีการเก็บพลูคาวก็ช่วงประมาณตี
ที่ จุด โดย หรือ โดย
3ตี 4ได้เพราะเป็นอากาศที่ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไปพลูคาวทั้งหมดนั้นจากธรรมชาติล้วนๆและปลูก
โดย
4 เดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวได้จากนั้นก็คัดเอาแต่ใบและทำการล้างให้สะอาดนำไปผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งซึ่งพลูคาว
ได้ นับ
10 กิโลนั้นก็จะได้พลูคาวออกมา 1 กิโลเรียกว่า 10 ต่อ 1 ที่นี่นั้นใช้พลูคาวสูงถึง
ซึ่ง
300 ตันต่อเดือนกันเลยทีเดียวเมื่อได้พลูคาวแห้งแล้วก็นำมาเข้าสู่การตรวจสอบคุณภาพผ่านมาตรฐานแล้วก็นำพลูคาวทั้งหมดเข้าสู่เทคโนโลยีไฟโตเอ็กเป็นการสกัดสารสำคัญจากเซลล์พืชโดยไม่ทำลายคุณค่าแบบเข้าใจง่ายย่อสมุนไพรจาก
เมื่อ เมื่อ ซึ่ง เอา
10 กิโลให้เหลือ 1 ขวดแต่เราสามารถกิน 1 ขวดและได้สารอาหารเทียบเท่ากับกินสมุนไพรสดๆ 10 กิโลนอกจากพลูคาวแล้วเนี่ยอาทิตย์สมฤทธิ์ก็ยังมีกระชายดำมะขามป้อมลูกยอกระเจี๊ยบแดงถังเช่าตังกุยกระชายขาวเห็ดหูหนูและอีกเพียบทั้งหมดนั้นต้องเพิ่มการดูดซึมด้วยเทคโนโลยี
ซึ่ง โดย
nano encapsulation อีกด้วยดังนั้นหน้าตาทั้งหมดก็เป็นผงแบบนี้แหละจ้ามากันที่โรงงานกันบ้างนี่พี่อ้ำมารับกันเลยนี่โรงงานที่นี่นะได้รับมาตรฐาน
ได้ มา
GMP ISO HACCP และ LEED Gold เสื้อผ้าเข้ามาดูการผลิตและการบรรจุกันเลยจ้านำวัตถุดิบทั้งหมดเข้าสู่การร่อนให้ละเอียดจ้ะนี่ทั้งกดทั้งบีบทั้งกดทั้งบีบละเอียดพอไหมเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่ห้องผสมกันเลยซึ่งการผสมเป็นการผสมโดยการใช้การต้มและใส่วัตถุดิบเติมเข้าไปตามหลักมาตรฐานความปลอดภัยการผลิตส่งออกยุโรป
เปลี่ยน นำ ซึ่ง ตาม
FSSC 2002 พร้อมกับการควบคุมอุณหภูมิและต้มประมาณ
พร้อม
20 นาทีให้สารสกัดเข้ากันมีการตรวจสอบคุณภาพและรสชาติเป็นไปตามมาตรฐานซึ่งการตรวจนั้นก็มีตรวจความเข้มข้นตรวจค่า
มี เป็น
pH ตรวจหาค่าต่างๆว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่หรือแม้แต่รสชาติเองเจ้าตัวก็ต้องมาทดสอบด้วยเข้าสู่การบรรจุกันเลยซึ่งขวดทั้งหมดนั้นก็ล้างด้วยน้ำร้อนเพื่อความสะอาดและฆ่าเชื้อซึ่งขวดเป็นทรงขวดไวน์และสีขวดช่วยป้องกันแสงแดดปิดฝาให้เรียบร้อยชั่งน้ำหนักว่าเป็นไปตามมาตรฐานไหมบรรจุเสร็จแล้วพักขวดให้เย็นและก็นำเข้าสู่การบรรจุใส่กล่องนั่นเองจ้ากระบวนการผลิตยิบย่อยขนาดนี้เนี่ยบอกเลยกำลังการผลิตสูงสุดถึงเดือนละ
เข้า ซึ่ง ปิด บัน เห็น
200,000 ขวดกันเลยทีเดียวบรรจุกล่องด้วยแพ็กเกจที่ดูพรีเมียมใช้คำว่าดูดีเลยแหละในที่สุดก็แพ็คใส่กล่องส่งถึงมือผู้บริโภคทั่วประเทศนั่นเองจ้าเอาง่ายๆพี่อ้ำก็ใส่ใจแต่เขาฝากมาบอกว่าเก็บอุณหภูมิในห้องได้นะจ๊ะแต่ห้ามโดนแดดเปิดแล้วเก็บในตู้เย็นเท่านั้นเกิดปัญหามีการตรวจสอบย้อนหลังได้เช็คล็อกการผลิตได้จ้านี่แหละจ้ะจากพลูคาวสมุนไพรไทยสู่การสนับสนุนเกษตรกรภาคเหนือจนในที่สุดออกมาเป็นเครื่องดื่มอาทิตย์อมฤต
บัน จน เอา ทัก และนี่